วิธีการ ได้เงิน4ช่องทาง นะ ครั้งที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่ 21 มีคนถามผมว่าแล้วไอ้4ช่องทางของคุณนะมันคืออะไรรายได้4ช่องทางอ่ะคืออะไร อะไรบ้างที่มันเป็นช่องทางของการได้เงิน ครับ เอาง่ายๆกันแล้วกันผมต้องขอขอบคุณนะครับนะคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับนะเป็นผู้แต่งหนังสือนะพ่อรวยสอนลูกแล้วก็พูดในเรื่องของเงินสี่ด้าน ใช่ไหมฮะเงินสี่ด้านหรืองานสี่แบบ ในฝั่งที่หนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับฝั่งที่หนึ่งนั่นก็คือ เรียกว่าฝั่งของลูกจ้างนะฮะ employee นะฮะ employee ก็คือในตำแหน่งของลูกจ้างลูกจ้างเขาทำยังไงครับลูกจ้างไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเป็นลูกจ้างก็ดีนะครับนะ ทุกๆตำแหน่งที่เรารับเงินเดือนรับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเงินเดือนนั่นคือตำแหน่งของลูกจ้างนะฮะลูกจ้างเนี่ยต้องใช้อะไรครับใช้แรง บวกเวลา แรงบวกเวลาบวกความสามารถของเรานะ และก็บวกอะไรครับนะ เท่ากับเราเนี่ยใช้แรงใช้เวลาไปขายให้เขาแล้ว เท่ากับเงินเราใช้แรงไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะเวลาไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เราเท่ากับเงินนี่ใช้แรงเวลาบวกเงินครับ นี่คือช่องทางที่หนึ่งก็คือตำแหน่งของลูกจ้าง ที่หลายๆคนนะครับนะที่ทำงานประจำหรือ งานเป็นจ็อบงานอะไรก็แต่ที่มันเป็นรายได้ที่เราต้องทำนะครับเป็นงานที่รับเป็นชั่วคราวหรือ เป็นจ็อบหรือเป็นเดือนนี่ฮะเป็นตำแหน่งของลูกจ้าง เขาเรียกตำแหน่งลูกจ้างช่องทางที่2ครับ self employee คือตำแหน่งเจ้าของกิจการเห็นไหมฮะ <laughs> เจ้าของกิจการเพราะเจ้าของกิจการเนี่ยต้องใช้อะไรครับใช้แรงใช้เวลาบวกเงินเห็นไหมบวกเงินบวกทำเล ต้องบวกนะครับนะทั้ง4อย่างนี้ต้องบวกเลยก็คือใช้ทั้งแรงเวลาเงินทำเล4อย่างนี้คือเจ้าของกิจการทั่วไปเช่นร้านขายของชำร้านขาย gift shop ร้านขายอะไรก็แต่คนเหล่านี้เรียกว่าอยู่ในฝั่งของเจ้าของกิจการใช้เวลาทั้งหมดครับใช้เวลาทั้งหมดที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกจ้างเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณ8ชั่วโมง12ชั่วโมงนะถ้าทำโอมันก็จะเกินขึ้นมาหน่อยนึงแต่ในฝั่งนี้นะครับทำเหมือนกับเราเนี่ยทำ24ชั่วโมงเลย นี่คือจุดหนึ่งเลยฮะเขาเรียกว่างานเหล่านี้เนี่ยมันเป็นงานเลี้ยงชีวิตของเราให้อยู่เราอยู่ได้เราอยู่รอดและเราก็สามารถที่จะมั่นคงได้เห็นไหมฮะมันเป็นจุดหนึ่งเลยนี่งานในช่อง4ช่องนี้นะครับแต่หลายคนนะครับนะก็อยากไปไอช่องที่3อีกนะครับนะ business owner business เนี่ยก็คือในช่องของ นักธุรกิจนะครับพอเป็นนักธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจทำอะไรครับวันนี้ในเรื่องของ สร้างนะครับนะเขาเรียกการสร้าง คอนโดเห็นไหมสร้างคอนโดสร้างหอพักหรือเป็นเจ้าของนะฮะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะฮะเป็นแฟรนไชส์ KFC นะครับนะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ KFC เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เซเว่นหรือเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ชายสีบะหมี่เกี๊ยวนี่คือสิ่งเหล่านี้เลยฮะเขาเรียกว่างานที่เขาทำเป็นธุรกิจของเขาเอง นะเป็นเจ้าของธุรกิจนี่เป็นเจ้าของธุรกิจเราอยากลงอยากทำไหมครับหลายคนอยากทำครับแต่เรามีเงินเท่ากับเขาไหม สาขาแต่ละสาขาอาจจะลงทุนไม่ต่ำกว่า5 ถึง 10 ล้านนี่ฮะนี่คือจุดหนึ่งเลยที่เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจเหล่านี้ใช้อะไรครับใช้ระบบครับยังมีอีกงานหนึ่งครับเขาเรียกว่าธุรกิจ MLM หรือ Multi Level นะครับนะ งานเครือข่ายก็อยู่ในของ นัก ธุรกิจเห็นไหมฮะมันเป็นจุดหนึ่งที่งานเหล่านี้ใช้ระบบไงพอใช้ระบบเป็นไงฮะเราต้องใช้ตัวเราไหมไม่ครับเจ้าของสามารถไปเที่ยวไหนก็ได้ไปทำอะไรที่ไหนก็ได้สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้สามารถไปนั่งตรงไหนก็ได้เงินยังไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาใครเคยเห็นเจ้าของไก่ KFC มาทอดไก่อยู่หน้า อยู่ที่ร้าน KFC ไหม No ไม่มีนะครับนะฉะนั้นแปลว่าเจ้าของอยู่ที่ไหนก็ได้นะสามารถที่จะ สินค้านั้นสามารถขายได้ นะอย่างที่4เลยนะครับนะไอ้ลงทุนครับนักลงทุนเนี่ยใช้อะไรครับใช้ในเรื่องของเรามีเงินเราต้องมีเงินลงทุนพี่ๆเพื่อนๆมีเงินคนละ200ล้านไหมแต่บางคนก็บอกกูมีนะมีได้ครับนะก็สามารถเป็นนักลงทุนซื้อหุ้นซื้อสารตาลนี่หรือเราจะไปลงทุนในอะไรก็ได้ที่สามารถเข้าไปลงทุน ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้หรือนะเราไปซื้อ บริษัทใหญ่ๆหรืออะไรก็ได้นี่คือการลงทุนครับชั่วโมงนี้เรียกว่านักลงทุนนั้นทั้ง4อย่างเนี่ยเราเลือกเอาครับว่างานทั้ง4อย่างเนี่ยมันสามารถทำอะไรให้กับเราเนี่ยร่ำรวยและมั่งคั่งได้ข้างขวานี่เขาบอกว่างาน ฝั่งแรกนะครับนะเขาเรียกงานเลี้ยงชีวิตข้างขวาคืองานสร้างชีวิตทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นฮะเพราะงานสร้างชีวิตครับสามารถที่จะเติบโตได้เร็วและสามารถที่จะทำอะไรลาได้หลายหลายอย่างในเวลาเดียวกันเห็นไหมฮะเขาเรียกใช้เงินลงทุนใช้ business เนี่ยใช้สมองลงทุนก็ได้นะใช้ เขาเรียกว่าสร้าง exit เราใช้ระบบในการสร้าง exit ก็คือสร้างระบบเครือข่ายขึ้นมา ใช้ใครครับเป็นเขาเรียกอะไรการทำงานเนี่ยใช้ระบบเนี่ยในการทำงานสามารถที่จะมีรายได้ไร้ขีดจำกัดเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นงานแบบแฟรนไชส์นะฮะวันนี้เราจึงบอกว่าช่องทางทั้ง4ช่องทางนี้อยู่ที่ใครครับจะเลือกมันเป็นเครื่องมือนะฮะเรามีทุนขนาดไหนเราสามารถใช้แบบนั้นได้เลยแต่แค่เราเปลี่ยนความคิดถ้าเราอยากเป็นคนนะครับนะในโลกนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันอยู่ในจำนวน 5% ถ้าเราอยากอยู่ในจำนวนของคน 5% เราสามารถข้ามมาเป็นฝั่งนี้ได้ครับแล้วเอาอะไรมาเป็นเครื่องมือล่ะครับถ้าเราไม่มีเงิน4ล้าน5ล้านซื้อ10ล้านนะครับในการไปซื้อแฟรนไชส์นะครับนะ KFC เอยหรืออะไรก็แต่ที่เราจะเอามาทำเราไม่สามารถที่จะซื้อได้ฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถที่จะซื้อได้มันมีอีกอย่างหนึ่งครับใช้งานระบบเหมือนกันนะก็คืองานเครือข่ายนะเครือข่าย งานเครือข่ายเนี่ย multi-level นะครับนะเป็นการตลาดหลายหลายชั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างนะฮะชีวิตของเราเนี่ยให้อยู่อย่างสุขสบายและประสบความสำเร็จมีเงินไร้ขีดจำกัดสามารถไปอยู่ตรงไหนก็ได้เพราะเราใช้ระบบในการทำงานครับนะฮะขอบคุณมากนะฮะนี่คือช่องทางรายได้ของ4ช่องทางครับอยู่ที่เราเลือกครับว่าเราจะเอาช่องทางไหนมาเป็นเครื่องมือในการ ดำเนินชีวิตนะเขาบอกแล้วไงว่ามนุษย์เนี่ยมันแตกต่างกันที่รายละเอียดของความคิดความมั่งคั่งของชีวิตมีความคิดเป็นต้นทุนอยู่ที่ใครครับเลือกเอาครับ